มงคลสูตร ตอนที่ 24
คราวที่แล้วเราได้พูดถึง มงคลสูตรในข้อที่การบำรุงมารดาบิดาเป็นมงคล ได้พูดถึงมารดาบิดานั้นท่านอยู่ในฐานะหลายฐานะด้วยกัน ฐานะที่เป็นพรหมของบุตร ฐานะที่เป็นบุรพเทพของบุตร ฐานะที่เป็นบุรพาจารย์ของบุตร ฐานะที่เป็นอาหุเดยบุคคลของบุตร วันนี้ อาจารย์กาญจนาพอที่จะ มีข้อความ ที่ท่านพูดถึงความมีอุปการะมากของมารดาบิดาที่บุตรจะต้องตอบแทนที่ท่านกล่าวไว้ใน มงคลสูตรเพิ่มเติมจากคราวที่แล้วหรือเปล่าครับ
การทำปฏิการะแก่มารดาบิดา ดังนั้น ความที่มารดาบิดานั้น เป็นผู้มีอุปการะมาก พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่า เป็นเหตุแห่งความเป็นพรหมเป็นต้น อันเป็นเหตุที่บุตร ไม่อาจทำตอบแทนแก่มารดาบิดานั้นให้สิ้นสุดโดยประการไรๆด้วยอุปการะอันเป็นโลกิยะได้เลย ก็ถ้าบุตรวางมารดาไว้บนจงอยบ่าขวา บิดาไว้บนจงอยบ่าซ้าย ด้วยหมายจักทำตอบแทนแก่ท่าน พึงประคับประคองในอวัยวะทั้งปวง ทำการบำรุงท่านผู้ดำรงอยู่บนจงอยบ่าทั้งสองนั้นนั่นแล ด้วยกิจมีการอบกลิ่นเป็นต้น แม้มารดาบิดานั้นพึงนั่งถ่ายปัสสาวะและอุจจาระบนจงอยบ่าทั้งสองของบุตรนั้นแล บุตรนั้นถึงทำอยู่อย่างนั้นตลอด100 ปี ก็ไม่อาจทำตอบแทนแก่ท่านได้เลย แม้ถ้าบุตร พึงสถาปนาบิดาไว้ในความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มารดาไว้ในความเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิไซแม้อย่างนั้นก็ไม่อาจทำตอบแทนได้เหมือนกัน ส่วนบุตรใดตั้งมารดาบิดาผู้ถึงพร้อมด้วยอรรถธรรมมีความเป็นผู้ไม่มีศรัทธาเป็นต้น ไว้ในธรรมทั้งหลายมีความถึงพร้อมด้วยศรัทธาเป็นต้นบุตรนั้นชื่อว่าอาจทำตอบแทนได้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสไว้ในมาตาปิตุคุณสูตรในทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวการทำตอบแทนได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองเป็นไฉน ท่านทั้งสองคือมารดาและบิดา บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุ100 ปี เป็นอยู่100 ปี และเขาพึงทำการบำรุงมารดาบิดานั้น ด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำ และการตัด และท่านทั้งสองนั้น พึงถ่ายปัสสาวะและอุจจาระบนบ่าทั้งสองนั้นนั่นแล ภิกษุทั้งหลาย กิจอย่างนั้นยังไม่เป็นอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ อันเป็นอิสราธิปัตย์แห่งแผ่นดินใหญ่นี้ อันมีรัตนะ7ประการมากมาย ภิกษุทั้งหลาย กิจอย่างนั้นยังไม่เป็นอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุอะไร ภิกษุทั้งหลาย เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ก็บุตรใดแล ยังมารดาบิดา ผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมาทาน ดำรงตั้งมั่นอยู่ในศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ตระหนี่ ให้สมาทาน ดำรงตั้งมั่นอยู่ในจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีปัญญาสาม ให้สมาทานดำรงตั้งอยู่ในปัญญาสัมปทา ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล กิจนั้นจึงชื่อว่าเป็นอันบุตรทำแล้ว ทำตอบแทนแล้ว และทำยิ่งแล้วแก่มารดาบิดา
อันนี้เราจะเห็นได้ว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นความสำคัญของมารดาบิดา ทรงแสดงให้เห็นความที่มารดาบิดานั้นเป็นผู้ที่มีอุปการะมากอย่างสูงสุดของ บุตรทั้งหลาย แม้บุตรจะเป็นผู้ที่กตัญญูกตเวทีคือรู้คุณและกระทำตอบแทนท่านด้วยปัจจัยสี่ด้วยข้าวน้ำด้วยทุกสิ่งทุกอย่างดูแลจนตลอดชีวิต100 ปี ที่ท่านกล่าวถึงในมงคลสูตรตามที่อาจารย์กาญจนาได้พูดถึงนั้นว่าท่านทั้งสองนั่งบนจะงอยบ่าคนละข้างแล้วก็อุจจาระปัสสาวะ ลูกก็ดูแล ให้อาบน้ำ เช็ดดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านได้รับความสุขความสบาย แม้กระนั้นก็ไม่สามารถที่จะตอบแทนบุญคุณที่ท่านมีอุปการะต่อลูกนั้นได้หมด เพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าในสิ่งเหล่านั้นนี่ก็ทำให้มารดาบิดาได้รับความสุขความสบายในชีวิตประจำวันในโลกนี้เท่านั้น แต่แม้เพียงเท่านี้เนี่ยลูกทั่วๆไปก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ตามที่ท่านยกตัวอย่าง แม้ทำได้ตามที่ท่านยกตัวอย่างนี้พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่านั่นก็เป็นการตอบแทนคุณของมารดาบิดาเป็นกตัญญูกตเวทีในระดับที่ยังเป็นโลกิยะก็คือยังเป็นไปในความเกิดแก่เจ็บตายอยู่ หากมารดาบิดานั้นเป็นผู้ที่ไม่มีศีล ไม่มีศรัทธา ไม่มีการบริจาคทานไม่เคยให้ทานเลยเป็นผู้ที่มีความตระหนี่เหนียวแน่นและก็ไม่ประกอบด้วยปัญญาคือรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงเลย มารดาบิดานั้นแม้จะได้รับการดูแลอุปการะจากบุตรมากมายเพียงไรก็ตาม เมื่อท่านละโลกนี้ไปแล้วท่านก็ต้องไปเกิดที่ อบาย ก็คือนรก เปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่า เมื่อไม่มีศีลเมื่อไม่มีศรัทธาไม่มี จาคะคือการสละแบ่งปันแล้วก็ไม่มีปัญญาคือรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้น ก็เป็นเหตุแห่งการไปสู่อบายเพราะตรงกันข้ามจากศีลจากศรัทธาจาก จาคะจากปัญญานั้นก็เป็นอกุศลทั้งนั้น เมื่ออกุศลเกิดขึ้นก่อนตายเมื่อตายท่านก็ต้องไปสู่ ทุคติตาม อกุศลวิบากที่จะต้องได้รับแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าบุตรนั้นได้ดูแลท่านด้วยปัจจัยสี่ให้ความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่าง ใน ชีวิตปัจจุบันและก็ยังท่านผู้ที่ไม่มีศรัทธาให้เป็นผู้มีศรัทธา ท่านเป็นผู้ที่ไม่มีศีลก็ให้เป็นผู้มีศีล ท่านเป็นผู้ที่ตระหนี่เหนียวแน่นก็ให้ท่านเป็นผู้ที่ สละแบ่งปัน ท่านไม่เข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริง ไม่รู้ว่า ทรัพย์สมบัติทั้งปวงนั้นต้องทิ้งไป ไม่รู้ว่า ร่างกายของท่านก็ดีของลูกหลานเหลนที่ท่านยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของท่านเป็นท่านเป็นตัวตนของท่าน นั้นจะต้องทิ้งไปในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะต้องนำไปสู่โลกหน้า สิ่งที่นำไปสู่โลกหน้าในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อได้นั้นก็คือ ทรัพย์ที่เป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐที่สะสมที่จิต แล้วก็สืบเนื่องไปสู่ขณะจิตต่อๆไปตามลำดับ นั้นสามารถที่จะติดตามท่านไปในภพทั้งหลายทั้งปวงได้จนกว่าจะถึงความสิ้นสุดแห่งทุกข์ก็คือบรรลุความเป็นพระบุคคลตามลำดับ สิ่งที่จะนำติดตัวท่านไปในที่ทุกคนทุกแห่งได้นั้น ทั้งในภพนี้ภพหน้า ตลอดไป จนถึงความดับทุกข์ได้นั้นก็คือ อริยทรัพย์ ที่กล่าวมาว่า ท่านผู้ที่ไม่มีศีลก็ชักจูงให้ท่านมีศีล ท่านมีศรัทธาก็ชักจูงให้ท่านเป็นผู้มีศรัทธา ท่านเป็นผู้ตนีเหนียวแน่นก็ชักจูงให้ท่านได้เป็นผู้ที่ มีใจที่โอบอ้อมอารี จาคะแบ่งปัน ท่านผู้ที่ไม่มีปัญญาก็ให้มีปัญญา ได้ศึกษาเข้าใจพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงประทานไว้ ให้เกิดปัญญาอันนี้ก็ชื่อว่าเป็นทรัพย์สี่ หรือว่าเป็น สัมปรายิกัตถประโยชน์คือประโยชน์ในโลกหน้าที่ท่านจะได้รับทรัพย์ห้าก็ต้องเพิ่มสุตตะเข้ามาหรือผู้สุตตะเข้ามาก็คือเป็นผู้ที่ได้สดับตรับฟังมาก สดับตรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทำให้เกิดความเข้าใจความเข้าใจภาษาบาลีท่านเรียกว่าปัญญาเข้าใจตามลำดับของความเข้าใจก็ขจัดความไม่เข้าใจให้หมดไปขจัดความยึดมั่นถือมั่นในความเป็น ของของเราในความเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นของเราหมด แล้วก็นอกจากเป็นของเราแล้วก็เป็นของเขาเป็นของบุคคลโน้นคนนี้คนนั้นก็ยึดมั่นถือมั่นในสมมตินั้นว่าเป็นจริงเป็นจัง ในเมื่อท่านเข้าใจพระธรรมเพราะการฟังมากสุตตะ หรือพหุสุตตะ พระธรรม ที่พระองค์ทรงประทานไว้นั้นก็จะเกิดปัญญา ก็เป็นอริยทรัพย์หรือว่าเป็นอริยทรัพย์ห้า ถ้าเป็นอริยทรัพย์เจ็ดก็เพิ่มเข้ามาอีก ได้แก่มีหิริรังเกียจที่จะทำอกุศล แล้วก็โอตตัปปะเกรงกลัวผลที่จะเกิดจากอกุศลนั้น ที่จะต้อง ตกแก่ผู้ที่กระทำเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นเนี่ยมีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมใดไว้ก็ต้องรับผลของกรรมนั้น กรรมโยนิเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกรรมพันธุเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมปฏิสรโนเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิ ทำกรรมใดไว้ก็จักรับผลของกรรมนั้น เป็นที่แน่นอน ถ้ามารดาบิดาของเราเป็นผู้ที่มีศีล เป็นผู้ที่มีศรัทธาเป็นผู้ที่มีจาคะและก็เป็นผู้ที่มีปัญญา และเพิ่มอีกหน่อยก็คือสุตตะท่านได้ฟังพระธรรมสดับตับฟังพระธรรมมีความเข้าใจเพิ่มขึ้น แล้วก็มีหิริและโอตตัปปะเพิ่มขึ้นก็ชื่อว่า ลูกนั้นได้ตอบแทนบุญคุณของท่านด้วยอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐ7ประการ ทรัพย์อันประเสริฐนี้ประเสริฐกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวง เพราะทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ ถ้าหากว่าจะใช้สอยในปัจจุบันอุปโภคบริโภคก็ใช้สอยไป แต่ถ้าหากว่าไม่ใช้สอยในปัจจุบันนั้นก็หมายความว่าเราสละสิทธิ์ เมื่อจุติจิตคือจิตตายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ปฏิสนธิเกิดขึ้นในภพใหม่นั้นทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ร่างกายของเราที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรานั้นก็ทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมดเลย ทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองที่ดินก็ดีบ้านก็ดี เงินก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลานเหลนที่เราว่าเป็นของเราเป็นหลานของเราเป็นลูกของเรา อันนี้เนี่ย ไม่อยากทิ้งก็ต้องทิ้ง เพราะอะไรเพราะว่าจิตตายเกิดขึ้นนั้นก็หมดสิทธิ์หมดทุกสิ่งทุกอย่างสิ้นสุดความเป็นบุคคลนั้นแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะนำเอาร่างกายนั้นไปในภพหน้าได้ไม่มีสิทธิ์ที่จะนำเอาทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่นั้นติดตามไปได้เลยแม้แต่เล็กน้อยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่สามารถที่จะนำไปได้ ก็มีแต่กุศลเท่านั้นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาที่เป็นอริยทรัพย์นั้นถือว่าประเสริฐสุด ส่วนกุศลที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐสามารถที่จะนำให้เราเนี่ย ได้ไป เกิดในภพต่อไปซึ่งเป็นสุคติ และอีกอันนึงที่จะต้องติดไปด้วยก็คืออกุศลที่ได้กระทำไม่ว่าจะเป็นทุจริตทางกายทางวาจาทางใจ ที่กระทำไว้เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่ง ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราเพื่อที่จะให้ลูกให้หลานให้เหลนของเราในส่วนที่เรายึดติดยึดมั่นเหล่านั้นก็ประกอบอกุศลกรรมคือทุจริตต่างๆอกุศลกรรมเหล่านั้นก็ต้องติดตาม สะสมที่จิตของบุคคลนั้นในขณะที่ทำ และก็สะสมในขณะจิตต่อๆไปสืบเรื่องไปตามลำดับ ฉะนั้นทั้งอกุศลก็ดีทั้งกุศลก็ดีเป็นสิ่งที่สะสมที่จิตติดตามบุคคลนั้นไป ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ในเมื่ออกุศลต้องนำไปสู่ทุคติคืออบาย เป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็กุศลนั้นจะนำไปสู่ที่พึงปรารถนาหรือว่าเป็นสุคติ ทั้งเกิดเป็นมนุษย์ที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมีโภคะมีสมบัติแล้วก็ประกอบไปด้วยความเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ส่วนปัญญานั้นก็สะสมที่จิตก็ทำให้บุคคลนั้นมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นเมื่อได้สดับตรับฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าก็ละคลายโลภะโทสะโมหะได้ตามลำดับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตามไปในภพหน้า ฉะนั้น ผู้ที่เป็นบุตรเป็นธิดา เมื่อรู้อย่างนี้ เมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็พึงตอบแทนคุณท่านโดยสองส่วน ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของโลกิยะก็คือปัจจัยสี่ ในส่วนที่จะต้องดูแลท่านให้ได้รับความสะดวกสบาย และอีกในส่วนหนึ่งก็คือ หากท่านไม่เป็นผู้มีศีลไม่มีศรัทธาไม่มีจาคะไม่มีปัญญาก็ชักจูงท่านโดยประการใดประการหนึ่งให้ท่านเป็นผู้ที่มีศีลมีศรัทธามีจาคะมีปัญญา เพราะว่าในส่วนนี้ได้ชื่อว่าเป็นการตอบแทนคุณท่านอย่างสูงสุด เป็นการที่ตอบแทนบุญคุณท่าน แม้ในโลกหน้าในภพหน้าในวัฏฏะ เป็นทุนอันสำคัญที่จะทำให้ท่านเข้าสู่ความเป็นผู้ดับทุกข์ทั้งปวงได้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นการตอบแทนมารดาบิดาอาจารย์กาญจนามีอะไรจะเพิ่มอีกหรือเปล่าครับ
การปรนนิบัติด้วยสักการะ และการทำความนอบน้อมชื่อว่าการบำรุง ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาค จึงตรัสไว้ในสัพพมกสูตร และโสนนันทชาดกว่า เพราะฉะนั้นแล บัณฑิตพึงนมัสการและสักการะมารดาบิดานั้น ด้วยข้าว น้ำ ผ้า ที่นอน การอบกลิ่น การให้อาบน้ำ และการล้างเท้าทั้งสอง ด้วยเหตุนั้น ในอรรถกถามาตาปิตุคุณสูตร ท่านจึงกล่าวว่า พึงทำการบำรุงด้วยการนวดมือ และด้วยการดัด กล่าวคือ ดึงมาดึงไป ซึ่งอวัยวะทั้งหลาย มีมือและเท้าเป็นต้น เพื่อบรรเทาความเมื่อยขบ บรรดาคฤหัสถ์และบรรพชิตเหล่านั้น คฤหัสถ์พึงบำรุงมารดาบิดา แม้ด้วยการนมัสการ บรรพชิต พึงบำรุงด้วยสักการะอย่างเดียว จริงอยู่ แม้ภิกษุ พึงบำรุงมารดาบิดาแท้ เพราะโทษในการบำรุงนี้ไม่มี ด้วยเหตุนั้น ในอรรถกถา เภสัชกรณวัตถุ ในตติยปาราชิก ท่านจึงกล่าวว่า ก็ถ้าภิกษุนำมารดาไปยังวิหาร ปรนนิบัติอยู่ไซ อย่าถูกต้อง พึงทำบริกรรมทุกอย่าง พึงให้ของเคี้ยวของบริโภคด้วยมือตนเอง ส่วนบิดา ภิกษุพึงทำกิจทั้งหลาย มีการให้อาบน้ำและการนวดเป็นต้น บำรุงด้วยมือของตน เหมือนอย่างบำรุงสามเณร ฉะนั้น ก็ในอรรถกถา เภสัชกรณวัตถุนี้ เพื่อจะแสดงว่า ภิกษุแม้ถูกต้องด้วยความรักอาศัยเรือนว่า ผู้นี้เป็นมารดาของเรา เป็นอาบัติทุกกฎอย่างเดียว ท่านจึงกล่าวว่า อนามสันเตนะ ด้วยเหตุนั้น ในอรรถกถา กายสังสักขาสิกขาบท ท่านจึงกล่าวความนี้ไว้ว่า ถ้าภิกษุเห็นมารดาถูกกระแสน้ำพัดไป ไม่ควรถูกต้องด้วยมือทีเดียว พึงวางหรือส่งเรือ แผ่นกระดาน ท่อนกล้วยหรือท่อนไม้ไปข้างหน้า เมื่อเรือเป็นต้นนั้นไม่มี แม้ผ้ากาสาวะก็ควรวางไว้ แต่ไม่ควรพูดว่าจงจับที่ผ้ากาสาวะนี้ แม้มารดาจับผ้ากาสาวะแล้ว จึงฉุดมาด้วยทำในใจว่าเราฉุดบริขาร ถ้ามารดากลัวไซพึงไปข้างหน้าข้างหน้าปลอบโยน ถ้ามารดาถูกน้ำพัด ขึ้นคอหรือจับมือภิกษุผู้เป็นบุตรโดยเร็วไซ ภิกษุไม่ควรสละเสียด้วยกล่าวว่าจงหลีกไปหญิงแก่ ควรช่วยส่งให้ถึงบก ถ้ามารดาตกหล่ม ตกบ่อไซ ภิกษุพึงโยนเชือกหรือผ้าลงไปในที่นั้น เมื่อมารดาจับเชือกหรือผ้าแล้ว พึงสาวขึ้น แต่ไม่ควรถูกต้องเลย ภิกษุแม้ทำเภสัชแก่มารดาบิดาเหล่านั้น ก็ไม่เป็นเวชกรรม แม้ในเพราะการให้อนามัตถบิณฑบาตเป็นต้น ก็ไม่เป็นการยังศรัทธาไทยให้ตกไป
อันนี้จะเห็นได้ว่าในเรื่องของการตอบแทนคุณมารดาบิดาคือการ บำรุงบิดามารดานั้นก็เป็นหน้าที่ทั้งของบรรพชิตและก็ของคฤหัสถ์แต่ของคฤหัสถ์นั้นพึงทำหน้าที่ตอบแทนท่านได้ในทุกอย่าง ทั้งเรื่องของปัจจัยสี่ทั้งเรื่องของการดูแลนวดเฟ้นหรือให้ความสะดวกสบาย จะประคองจะดูแล ใกล้ชิดยังไงก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนบรรพชิตนั้นถ้าหากบิดา ก็ สามารถที่จะถูกต้องตัวได้และก็สามารถที่จะดูแลท่านได้อย่างใกล้ชิดเหมือนกับดูแลสามเณร ส่วนมารดานั้น ท่าน ก็พึงให้ดูแลเช่นกันแต่ให้พึงระมัดระวัง เนื่องจากว่าในการถูกต้องกายหญิงนั้นถ้ามีความกำหนัดอยู่ก็เป็นอาบัติหนักก็เป็นอาบัติสังฆาทิเศษจะต้องอยู่กรรมจึงจะพ้นแต่ถ้าหากว่าถูกต้องกายโดยอาศัยความรักในเรือนคำว่าความรักในเรือนก็คือความรักฉันมารดาและบุตร ไม่มี ความเสน่หาในส่วนที่เป็นกามราคะผสมอยู่ด้วยอันนี้ท่านไม่ได้ยกเว้นให้แต่ท่านก็ปรับอาบัติทุกกฎไม่ได้ปรับอาบัติหนักถึง เป็นอาบัติสังฆาทิเศษ โดยตัวอย่างที่อาจารย์กาญจนาได้พูดถึงนั้นว่ามารดาตกน้ำถูกกระแสน้ำพัดไปภิกษุก็ไม่พึงที่จะกระโดดลงไปแล้วไปอุ้มไปอะไรต่ออะไรแต่ว่าก็พึง หาไม้หรือไม่ก็ถ้าไม่มีไม้จริงๆไม่มีเชือกก็ให้ใช้บริขารที่มีอยู่อาจจะเป็นจีวร หรือสังฆาติ ยื่นลงไปแล้วก็ ลากมา ถึงฝั่ง โดยทำไว้ในใจหรือคิดว่าเรากำลังลากบริขาร ไม่ได้คิดว่ากำลังลากผู้หญิง พอถึงฝั่งด้วยความปลอดภัยหรือถ้าหากว่ามารดาตกใจกระโดดขึ้นกอดภิกษุหรือว่าจับภิกษุ ก็จะสลัด ก็ให้นำมาสู่ฝั่ง อย่าไปปฏิเสธว่า จงหลีกไปจงหลีกไปอะไรอย่างนี้ ท่านก็แสดงให้เห็นว่าในกรณีพระวินัย ท่านก็อนุโลม ให้ช่วยเหลือมารดาได้ เพื่อเป็นการ ตอบแทนบุญคุณของมารดาบิดา ส่วนในเรื่องของบิณฑบาต ธรรมดาแล้วบิณฑบาตที่ภิกษุได้รับจากทายกที่ถวายมานั้นภิกษุจะต้องฉันซะก่อน ที่เหลือเป็นเดนนั้นค่อยมอบให้กับบุคคลอื่น เพื่อที่จะนำไปทาน จะไม่ทำให้ ศรัทธาของชาวบ้านที่นำมาถวายนั้นได้ตกไป หรือ ทำให้เขาเกิดความเสียใจ ว่าภิกษุ นำเอาของที่เขาถวายนั้นไปให้กับบุคคลอื่น ถ้านำไปให้บุคคลอื่นก่อนที่จะหยิบมาฉันนั้น ท่านปรับอาบัติทุกกฎแต่ในกรณีซึ่งให้กับมารดาบิดานั้นแม้ไม่ได้ฉันก่อนไม่ได้หยิบมาฉันก่อน ก็สามารถให้ได้ท่านไม่ปรับเป็นอาบัติทุกกฎจีวรก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีผ้าเยอะ ให้มารดาบิดา ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่มีอุปการะนั้นก็สมควรไม่ทำให้ศรัทธาของทายกผู้ถวายนั้นตกไป และท่านก็ไม่ได้ปรับอาบัติ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีเป็นการตอบแทน มารดาบิดา ในกรณีซึ่ง บิณฑบาตที่บิณมาแล้วก็ให้คนอื่นไปทานก่อนที่ท่านจะฉัน หรือภิกษุจะฉันนั้น ท่านปรับอาบัติทุกกฎจีวร ก็เช่นเดียวกันเพราะทำให้ทายกหมดศรัทธา อันนี้ก็จะได้เห็นในรายละเอียดว่าพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ภิกษุดูแลมารดาบิดาได้ อุปการะมารดาบิดาได้ แต่ถ้าหากว่าดูแลอุปการะบุคคลอื่นนอกจากมารดาบิดาจะเป็นพี่น้องก็ตามพี่สาวน้องสาว หรือว่าคฤหัสถ์อื่นนั้นน่ะไม่ควร ยกเว้นเฉพาะมารดาบิดา
จากบาลีในจีวรขันธกะว่า ก็สมัยนั้นแล จีวรเป็นอันมากเกิดขึ้นแก่ภิกษุรูปหนึ่ง ก็ภิกษุนั้นใคร่จะให้จีวรนั้นแก่มารดาบิดา ลำดับนั้นแล ภิกษุนั้นบอกความนั่นแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายทูลความนั่นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วทรงอนุญาตว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุให้สิ่งของของตนแก่ท่านด้วยถือว่ามารดาบิดา เราจะพึงว่าอะไร ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตเพื่อให้สิ่งของของตนแก่มารดาบิดา ภิกษุทั้งหลาย แต่ภิกษุไม่พึงทำศรัทธาไทยให้ตกไป ภิกษุใดขืนทำศรัทธาไทยให้ตกไป ภิกษุนั้นต้องทุกกฎ เพราะฉะนั้น แม้ภิกษุก็ควรบำรุงมารดาบิดานั้นแท้ โดยนัยยะตามที่กล่าวแล้ว แม้ในบาลี พระผู้มีพระภาคก็ตรัสไว้โดยไม่แปลกกันว่า มาตาปิตุอุปทาน แต่การบำรุงใดที่พระอรรถกถาจารย์ทั้งหลายกล่าวไว้ ด้วยสามารถแห่งคฤหัสถ์ในที่สุดแห่งมังคลัตถทีปนีว่า บุตรทั้งหลายยังไม่ละความเป็นคฤหัสถ์เพียงใด ชำระค่าหนี้เก่าด้วยการบำรุงมารดาบิดาเพียงนั้น การบำรุงนั้น พึงเห็นว่าท่านกล่าวไว้เพื่อแสดงว่า ชื่อว่าการบำรุงมารดาบิดาเป็นวัตรของคฤหัสถ์ ไม่ควรเห็นว่าท่านกล่าวไว้เพื่อแสดงว่าการบำรุงมารดาบิดาอันบรรพชิตไม่ควรทำ อันหนึ่ง พึงเห็นว่าคำนั้นท่านกล่าวไว้เพื่อแสดงว่า ธรรมดาผู้บวชพึงเป็นผู้ไม่มีหนี้ดังนี้เพราะฉะนั้น มารดาบิดาอันบุตรแม้คนใดคนหนึ่งควรบำรุงแท้ด้วยว่าบุตรปฏิบัติผิดในมารดาบิดาย่อมประสบทุกข์